นี่ไงมันตำบักหุ่งกัน ตำบักหุ่งทางพุ่นค่ะปิ้งปลาย่างปลาอบปลาไว้ ของแซ่บเฮาก็ตำบักหุ่งนี่นะพี่น้องโอ้โห ฝานเองฝานงามตะดอก กระเทียมพริกแห้งแป้งนัว ของแซ่บตำไป โอ้ เปียงบักไงเลย เอาใส่เปียงสองอีก ใส่น้ำปูน้ำปลา
มามาพี่น้องตำหุงเดี๋ยวละ ครับ ตำเองครับ มามากินข้าว แซ่บไปดู
แซ่บนะ มาพี่น้องสวัสดีครับ ตำจริงไม่เอามาหลายมือเลย ครับเนาะ
ตำแบบบ้านๆ
อืม บ้านนะครับ น้ำมันแข็งเข้าไปพูดเนี่ย
อืมแซ่บ เจ็บขานั่งแบบนี้
เป็นนุ่ม
อืม ขอโทษขออภัยกับสุภาพก็ได้ ปวดคอขา ไปย่างอ้อมห่างหูไปเมื่อ
อืม
เมื่อ ภูมิใจพี่น้องภูมิใจที่สุด ภูมิใจตัวเอง ถึงมารมันสิตามรังควานก็ตามก็ยังภูมิใจตัวเองอยู่ ถึงแม้จะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตแต่เรื่องดีๆก็มีคือกัน
อืม
คนดีๆก็มีเยอะแยะ ผู้ใดบ่ถูกกระทำอะบ่ฮู้ดอกพี่น้อง
บ่เข้าใจเนาะ
บ่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
อืม มันมีหนาไม่บอกให้เราเนี่ยผู้ถูกกระทำละเอียดเรียกหาห้าห้าไปกัน ทำจังได
จิตใจบาป
คงยังตลกเลย
ทั้งๆที่มันก็มีลูกคือกันนั่น
อืม
ชีวิตนี่บ่ขอหยัง ขอให้ลูกมีอนาคตพอ ขอเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกไปเรื่อยๆ การพัฒนาของเขาไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็สุขใจแล้วพี่น้องข่อยเป็นแม่
อืม
ข่อยบ่อยากได้หยังแล้ว
ถูกต้อง
ข่อยอยากได้แต่ความรักจากครอบครัว พ่อแม่ลูกแค่นั้นพอ
อืม เอาไปดูอะไรเพื่อลูกเนี่ยข่อย ชีวิตข่อย ทำไมมีอีโคกอะ อยู่บ่ได้หรอกพี่น้อง โคกบ่มีสากก็อยู่บ่ได้อีก โคกกับสากอยู่ร่วมกันยังได้ตำบักหุ่งได้ นอกจากสามวันที่ซื้อสากใหม่ สากอันนี้มันเก่าแล้ว
แต่อันเก่ามันดี
อืม
แต่อันเก่าน่ะดี
อยู่ในหัวหล่อนมันหรอ
ซื้อใหม่ก็ได้
อืม
ของปลอมก็เยอะแยะ
<laughs> เขาบอกยังไง
ตอบสนองความใคร่
ลองความใครเรียก
สนุกจะตาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
นั่น
ความสุขของมนุษย์
ว่า เดี๋ยวก่อนไม่ได้กันย้อนนี่แหละเนาะ
อืม
อันบอกความจริงกับฟัง รับก็ได้ เพราะว่าผมเสียอยู่บนสร้างมันแข็งไปพี่น้อง เนาะ มันกาบมันเนี่ยความมันจะแข็งเนี่ย ปลาทูกินเนี่ย
อันก็เห็นนั่นคอมเมนต์ในไลฟ์สดอ่ะ ปานนั้นแต่ผัวเฮ็ดให้มื้อหนึ่งสี่เทื่อห้าเทื่อ
อืม
อืม มันใส่ของปลอมอยู่ติว่าซั่นว่าให้ข่อย
แต่ยังกับสิทธิ์ของเขาแล้ว เกี่ยวยังกัน เดี๋ยวไม่ได้ไปเฮ็ดยุ่งทาง
กูจะบอกไว้ให้เด้อ กูจะใส่หลายๆอันมันบ่มี
อืม
กูซื้ออยู่มันแพง
แล้วเขาเฮ็ดมาขายเขาจะได้ขายดีเลย คนเฮ็ดมันความรู้เฮ็ดได้ ไปที่ว่าอย่างฝากคนพี่น้อง ก็เป็นว่าเขาเข้าใจกันในครอบครัวว่า อืม อืม ห่างกันแพงกันของผัวเมียพอแล้ว กับลูกนั่นแหละ มันน่านี่ เป็นตัวที่เชื่อมให้พ่อแม่ยุ่งกัน เขามีลูกในบ้านนี้สามคนได้ที่ยุ่งไปกัน
กูบ่อยู่แล้ว
เรื่องเรื่องเล่าร้ายเนี่ยเราไปได้หมดแล้ว นี่เราอดอยู่เพื่อลูกเลย เราไม่ได้อยู่เพื่อคน
มาวุ่นวายกับชีวิตกูปานนี้กูบ่อยู่แล้ว
เนี่ย
กูเดินออกจากโซเชียลแล้วจ้า
เนี่ยเราเราไม่มีอยู่เนาะ
อืม กูไปทำมาค้าขายอยู่บ้านกูดีกว่า
อันนี้บอกเรียงว่าเป็นรำคาญคนก่อกวนนะนะ
มีทุนเล็กๆน้อยๆสี่ห้าหมื่นกูก็ไปสามารถทำทุนได้แล้ว
อืม โอ้ย เนาะคันสมมติว่าสาววนอยู่บ้านที่ดีเนี่ยแล้วสิเฮ็ดไง น้องๆนุ่งๆก็เฮ็ดน้ำมันแล้ว
อ้าวกูกินปลาเบิดสองตัวเนาะ
มันเสียไหม
อืม
วันเราอยู่เพื่อลูกเราเนาะ เราอยากให้ลูกเรามีอนาคตที่ดีกัน คุณบอกเขาเป็นที่เขาอยากให้ลูกคนนี้โอเค เพราะมันแทนไม่ได้ยูทูบเพื่อกัน แม่นบ่
เงิน YouTube นะที่จะ support ให้เขาไปให้ถึงที่สุด
แต่ว่า YouTube ก็เป็น โอ้ยขอบคุณว่าละกัน เฮ็ดให้มีคนกัน ย้อน YouTube นะ แต่ความหมายของพ่อคือว่า ใจเขาเฮ็ดตามที่เขาอยากเฮ็ดใฝ่ฝันที่ดีนะ อนาคตของเขานะ เป็นพ่อกับแม่ไปเนี่ย อยู่ได้ก็อยู่ได้ว่ามัน อยู่แล้วอยู่ได้อยู่ได้ก็อยู่ได้
เฒ่าแล้วเลือกบ่ได้
แม่น
ชีวิตมิแต่ว่าอยู่เพื่อว่า สิไปมื้อใดแค่นั้นแหละ
เลี้ยงกันซ้ำมันล่มล่ะ
อืม
อืม
มันซาตายจากกัน
อืม
ไปไปก่อนค่ะ
ข่อยก็
ทำใจ
ข่อยก็ขอบอกเลยว่าข่อยข่อยกินคนบ่เป็นพี่น้องนิสัยข่อย นี่คนกินข่อยเนี่ย เกิดมาบ่เคยกินคนเนี่ย มีแต่คนกิน เกิดมาพ่อก็ถิ่มได้หน่อย พ่อก็ถิ่มไปได้อายุสิบเอ็ดปี บ่เป็นบ่ได้อยู่ปู่แหลมเนี่ย ชีวิตข่อยก็อยู่นำแม่ แม่ก็ไปไปมา อันนี้ว่ามีผมด้อยอยู่ มีผมด้อยเรื่องพ่อกัน ว่าพ่อบ่ได้อยู่นำ พ่อก็ทิ้งไปย้อนย้อนหาเงินในโรงเรียน ตั้งแต่อยู่ป ห้า อยู่มหันจนเฒ่าคุมื้อนี้เลย อืม อยู่แต่แม่ อะไรสนิทสนมก็เลย ยอมรับอยู่ยอมรับอยู่กับแม่ แต่พอเราเป็นผู้ชายที่ว่าเพชรเนี่ยเนาะ แล้วก็ไปหาแต่เงิน เพื่อให้เราได้เรียนแม่คนที่สอง ไปสิว่าในก็ตามเจ้าของอาหารตำน้องตำแม่ตำเอี่ย ตำหน้าเป็นทุกสิ่งอย่างของข่อยพี่น้องของมันเลย
ฉลาดเรานะเต๋
อ้าวผมบอกจากใจไว้ฉลาดบอก
ยานบ่มีคนหาเงินส่งงวดรถบ้าเต๋
มันจะบอกเรื่องว่าหามันยิ่งไงช่วยผัวจะทีไล่หรอ ทำจะหามันยิ่ง เขาแคปมาแล้วครับเลย กูเขาห่างไปแล้วฮะ นี่เอวตื้นไว้เป็น
กินข้าวบ่ลูก
เราวะ
กินบ่กับปลาไข่อะมีอะไรในต้ม
พี่น้องห่างไปแล้ว
เออหาม กัดมือกู
ไอ้มีเอา เอาแม่แล้วพี่น้องกันเขามากวนไว้แล้วพี่น้องคอยอย่างอิสระกับลูกคอยไม่กินโอเคครับ